โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลย
เรามีอะไรจะบอกอ่ะ
สอบอีกแล้วใช่ปะ
เปล่าอาทิตย์หน้าเราจะไปทัศนศึกษาที่เชียงใหม่ เราจะเก็บตังค์คนละเจ็ดร้อยนะไหนจะค่าชุด ค่าเดินทางค่ากินข้าวอีกอ่ะ โอเคใช่ปะ
งั้นเราขออาสาเก็บนะ เริ่มแต่วันนี้ได้เลยนะใครสะดวกก็จ่ายได้เลย เชียงใหม่ถ่ายรูปแน่นอน
ค่าใช้จ่ายเยอะจังเจ็ดร้อยเลยเหรอ ใช่
เดี๋ยวเราจะจดรายละเอียดไว้เผื่อมีใครลืม
โอเค
ยอดครบแล้วหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถ้าเราจริงๆไม่แค่หนึ่งหมื่นสามพันเองแต่ถ้าเราเขียนว่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันก็ไม่มีใครหรอกเนาะ เฮ้ยแน่ใจเหรอว่าดีแล้วอ่ะมันแค่ยืมก่อนหน้าไม่มีใครหรอกหรอก
นี่มันเป็นที่จะแต่งตัวแบบไหนไปดีอ่ะ
ไปกี่โมงวะ
บริษัททัวร์ที่กูพูดถึงค่ารถมันแค่หมื่นสามเองก็วะ
แต่นิวเขียนว่าหมื่นเจ็ดใช่ปะ
เออเรามีใบเสนอราคาที่ครูแปะไว้หน้าเสาธงวันนั้นน่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ววะ เราต้องแน่ใจก่อนว่าเราไม่ได้คิดไปเอง
แล้วต้องไปขอข้อมูลจากครูโดยตรงดีไหม
เออเดี๋ยวเราไปถามครูเอง แต่ว่าตอนนี้ต้องไปหาแบบก่อน
แบมแบมเรามีอะไรจะบอกอ่ะ
มีอะไรกันเหรอวะ
นิวโกงเงินห้อง
เฮ้ยจริงดิยังมีหลักฐานเปล่า
แต่ไม่มีใบเสนอราคานะ
จริงเหรอเราไม่คิดเลยนะว่านิวจะเป็นคนแบบเนี้ย แต่มันคือความจริงเธอจะปล่อยผ่านไปเลยเหรอ
ถ้าเราเงียบมันจะลามไปเรื่องอื่นนะ
อืมเดี๋ยวเราปรึกษาครูท็อปให้ก็ได้ นี่มายไปหาครูท็อปของเราหน่อยได้ไหมอ่ะเอาใบเสนอราคาไปครูท็อปดูด้วย
เออไปดิ
หนูอยากแจ้งเรื่องค่าใช้จ่ายของนิวค่ะมันไม่ตรงกับความเป็นจริง
แล้วเธอมีหลักฐานไหมล่ะ
หนูมีค่ะผู้ใบเสนอราคาจริงกับสมุดบัญชี
ได้เดี๋ยวกูเรียกกูมาคุยเอง
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครูมีเรื่องคุยด้วย
เรื่องอะไรเนาะ
เดี๋ยวค่ารถหมื่นสามทำไมคุณไม่แจ้งค่ารถหมื่นเจ็ด
หนูไม่รู้ หนูไม่ได้ทำหนูเป็นคนเอาไปเพื่อนๆใส่ร้ายหนู
เรานี่แหละเป็นคนหาเองแล้วเธอมีปัญหาอะไรไหม
ใช่เรามีใบเสนอราคาครูวันนั้นน่ะ
แต่นั่นมันเงินทั้งหมดของพวกเรานะเว้ย
ไม่ได้มีเลยนะมันมีคนทำแบบนี้
ใช่ ไปไหน
สวัสดีนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ครูจะมาสอนหลักการการเตะฟุตบอลครับว่ามีอะไรบ้าง ให้เรียนค้นหาแล้วก็เติมในสมุดนะครับ
โอเคครับ
เพื่อนๆเราขอโทษนะ เรายอมรับผิดทุกอย่าง ที่เราทำไปมันเป็นเพราะความโลภของเราเอง แต่เราจะคืนเงินให้ทั้งหมด เราขอสัญญาว่าเราจะไม่ทำอีก
ทุกคนผิดได้
แต่ต้องยอมรับผิดด้วย
ถ้าเพื่อนไม่บอกก็ไม่รู้หรอกว่าเธอท
โอกาสหน้าก็อย่าทำแบบนี้นะ
ำใช่
เราให้อภัยเธอได้ แต่ก็อย่าทำอีก
ใช่
เพื่อนว่าแล้วเธอจะทำอีกนะ
ค่ะครู
ขอบคุณทุกคนนะวันนี้ที่ช่วยเป็นหูเป็นตา
ไม่เป็นไรเราเต็มใจช่วย
บางทีความกล้าก็คือการทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ
แม้จะไม่มีใครยอมรับตั้งแต่ตอนแรกก็ตาม
แต่อย่างน้อยเราก็ดีนะ ที่ยังรักษาความซื่อสัตย์ของน้องห้องไว้ได้อะ
ป้ากลับบ้านไป
บ๊ายบายนะ